ลิเวอร์พูลครึ่งแรกที่บุกเยือนลอนดอนสเตเดียม อาจจะไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ไม่มีอะไรที่ ผิดแผกแตกต่างยกเว้นการจัดตัวผู้เล่นนะครับ วันนี้drop โมซาลาห์นะครับ แล้วก็ปล่อยปีกขวาโล่งแม่งซะอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่า โซโบสไลเองก็ไม่ได้ยืนเป็นปีกขวานะฮะ ยืนเหมือนเป็นกองกลางที่สามารถขยับขึ้นมา ขยับออกไปเป็นปีกขวาได้ แต่หลักๆก็คือยืนอยู่ตรงกลางสนามคู่กับฟลอเรียนเวียสนะครับ อาศัยทางด้านของ โจโกเมสเติมสูงนะฮะวันนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับ วันนี้ซาร่าไม่ลงแต่บอลไปอยู่ทางขวาซะเยอะนะฮะ ทั้งที่ฝั่งซ้ายก็มีกักโปนะฮะปกติก็มาฝั่งซ้ายตลอดนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ มีเฟเดริโกเคียซ่าแต่ก็ไม่ได้ลงสนามเหมือนกัน เป็นสำรองเช่นเดียวกับซาร่านะครับ ก็หน้าหนาวนี้ก็คงจะต้องย้ายทีมนะครับสำหรับเคียซ่าเพราะมีข่าวกับทีมใน อิตาลีบิ๊กทีมหลายทีมเลยนะฮะ นั่นแหละครับ สรุปแล้วครึ่งแรกไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับสำหรับลิเวอร์พูลบุกเยือนลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ